ครับสวัสดีครับผมนายพิวรจัดสร้างคณะทำงานสภาองค์กรชุมชนเทศบาลตำบลศรีสุนทร ประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนเทศบาลตำบลศรีสุนทร ร่วมกับองค์กรชุมชนระดับจังหวัดภูเก็ต ครับในส่วนของงบประมาณ ในครั้งนี้ของบ้านโครงการบ้านพอเพียงได้รับงบประมาณจากสภาองค์กรพัฒนา ชุมชน หรือพช.ภายใต้การดูแลของ กระทรวง การพัฒนาสังคม และ ความมั่นคงของมนุษย์ ครับในส่วนที่ได้มาดูครั้งก่อนนี้ก็ได้ดำเนินการไประยะหนึ่ง ก็ได้หาผู้ที่มาช่วยหนุนเสริมมีภาคเอกชนของบริษัทอลิชาโฮม เซอร์วิสได้มาร่วม มาทำค่าแรงค่าอะไรให้โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายทั้งสิ้น ได้มาช่วยซ่อมและเติมเต็ม เกี่ยวกับ ห้องน้ำ ห้องส้วม ของบ้านนายพวง กับนางนวย หรือทรัพย์ ของหมู่ 2บ้านพรมะกอกขอบคุณ สถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน ที่ได้ร่วม สมทบงบประมาณ ในการโครงการก่อสร้างโครงบ้านพอเพียงในครั้งนี้ครับ